Legendary. Where are you?
สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้ ป๋านายจะมาสอนเล่นคริสซูเปอร์วีนะครับผมเล่นยังไงให้ปืนแรงๆนะครับ เพราะว่ามีน้องๆขอกันมาเยอะ แล้วก็มา อันนี้ด้วย
Double kill. Headshot.
มาแก้ตัวด้วยนะครับ ประมาณว่าครั้งที่แล้วเหมือนว่ากล้องมันเล็กไปมั่งแล้วน้องๆมั่ง
Chain headshot. Chain killer.
แล้วน้องๆบอกว่า เอ้ยผมมองไม่เห็นมือพี่กระดิกเลยอะไรประมาณเนี้ย พี่แม่งเล่นมาโคเพราะวะอะไรเงี้ย มันต้องดูจอใหญ่ๆเว้ย ถ้าดูในโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นนิ้วกระดิกเลยเพราะ
Chain headshot.
ว่ามือพี่จิกเมาส์แล้วมันเร็วมากครับ ก็คือเดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นคลิปนะครับ น้องอยากเล่นยังไงให้ปืนแรงใช่ไหมให้มันกระสุนมันลั่นเร็วๆสำหรับพี่นะครับ พี่จะคลิกย้ำๆนะครับ มันก็เหมือนกับอาร์คแหละ แต่ เนาะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่จะสอนแล้วกัน เนี่ยน้องดู อันนี้คือยิงลากนะ ยิงลากแบบ เดี๋ยวมาพี่จะสอนแบบ อันนี้ยิงทั่วไปก่อน ยิงลาก เป้ามันจะส่าย ดูนะ อันนี้คือกดค้างนะ กดค้าง กดค้างนะ เป้ามันจะส่ายเห็นปะ อันนี้กดค้าง แต่ว่าที่พี่เล่นมันพี่ไม่ได้กดค้างเว้ย ที่ปืนหนักๆยิงง่ายๆอ่ะ ประมาณนี้ครับ
Chain headshot.
คือพี่จะกดแบบย้ำๆอะครับน้องเนี่ย ดูนะครับนี่กูขยายจอใหญ่ให้เลยเนี่ย มันจะได้เห็นชัดๆนะว่าเมาส์กูกระดิกเว้ยไม่ได้กดค้าง แต่คือแบบ จิกไงพี่จิกเอาครับ มัน ต้อง
Chain headshot.
ปืนมันกระสุนมันออกเร็วจริงครับ
Chain killer.
แล้วแบบว่าอัตรา first shot มันเยอะไงครับ เพราะว่าเราคลิกใหม่อยู่ตลอดไงคลิกย้ำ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 แบบ คลิกเรื่อยๆอ่ะมัน first ง่ายอ่ะครับ ยิงหัวมันเข้าหัวง่าย เดี๋ยว พี่จะไปลอง เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้อง
Chain killer.
พี่จะให้ดูแบบ เนี่ยนะว่าด่านจริงอ่ะเป็นไง เนี่ยครับ ก็ยิงกด อันนี้เอาครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะพาไป test ของจริงแล้วกัน เนาะฉายาที่ใส่ก็จะเป็นตอนนี้เล่นลั่น3นะครับไม่ได้เล่นลั่น4แล้วลั่น3กับระเบิดไกลนะครับผม วิดีโอ 1920 ความไวเมาส์ 0.23 มุมมอง 80
Headshot.
โอเค เดี๋ยวตัดไปเจอกันไอหาห้องก่อนแล้วกันโอเคครับ อ๋ออันนี้ได้ห้องแล้วนะครับแล้วพี่จะมาดู ปรับการปรับของพี่นะครับผมน้องๆขอกันมาเยอะอ่ะนี่นะครับวิดีโอพี่เล่น 1920 ครับ วายอาจจะต่อภาพไปเล่น144เต็มนะครับผม144ความละเอียดต่ำนะครับวิดีโอ การบังคับก็จะเป็นความไวเมาส์ 0.22 มุมมอง 80 ครับ DPI เล่น DPI 500 ครับคุณภาพอันนี้พี่เล่นเอฟเฟกต์เงาสูงที่เหลือเอ้ยกลางที่เหลือต่ำหมดเลย ก็มีแค่นี้แหละครับ มาได้ห้องแล้วมาลองกันเนาะ โอเคกด ลองหัดเล่นหัวมันเยอะ คือเรากดย้ำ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 เล่นให้ชินครับ หงาย ไอ้สัตว์ อีเกือบตายโดนหลังหลอย โอ้
Headshot. Double kill. Triple kill. Headshot.
แตก ไอ้เหี้ยล็อกบ้านไอ้สัส กดย้ำๆเอานะครับอย่ากดค้างนะครับ
Chain stopper.
ที่อะไร โอ้แตกเฉย เป็นไม่ยากครับอัตรา first หัวมันจะเยอะนะครับผมมันจะเข้าหัวง่ายครับยิง headshot เนี่ย
Headshot. Double kill.
ตาย แล้วกระสุนมันจะออกเร็วมากครับ
Triple kill.
ไม่ได้สักหัววะล่ะเฮ้ยโอ้ยแค่ ตาแรกนะครับจะลั่นไม่ลั่นเป็นยังไง
Double kill.
โอ้แฟดไอ้เหี้ย มาโผล่มา
Triple kill. Chain killer.
ไม่เจอ โอ้ยไม่โดนหัววะ อย่าคิดหนักๆครับผมฉายาเอ้ยลืมบอกฉายา ฉายาเป็นลั่นสามก็ระเบิดใจนะครับผม อะไรวะ
Headshot.
โอ้โหเหี้ย โอ้ อะไรวะ จะโดนแซงเอาเนี่ยไม่ยิงเลย
Double kill. Triple kill.
โอ้โห ขวาถือคิดคู่เลยเว้ย เวลาใช้คิดคู่พี่ก็ไม่กดค้างนะพี่ก็กดย้ำเอานะ พี่ว่าอัตราเฟิร์สหัวมันเยอะ
Double kill.
โอ้ยเหี้ยปีนมายิงกูอีก เหี้ยอะไร ลากมาเลย จะแพ้ป่ะเนี่ย
Headshot. Double kill.
มันจะปีนมายิงหัวกูไหมเอ้า
Triple kill. Chain killer.
อะไรน้องโอ้โห อ้าวออกห้องจบเกมจะมีไก่หนีออกห้องมันธรรมดาครับทุกๆห้องอ่ะ พวกนี้มันกะโหลก
Headshot. Red team win.
แตก ฉายาที่พี่ใส่นะครับก็จะเป็นตอนนี้เล่นลั่น3กับระเบิดไกลนะครับผมเนาะ นี่ครับลั่น3ระเบิดไกลน้องๆเอาไปฝึกเล่นดูครับรับรองว่าติดใจแน่นอนคิดแรงๆยิงโหดๆใครก็ร้องบอกเลย รับรองครับลองไปฝึกดูไปแล้วครับบ๊ายบาย GGBB จุ๊บจุ๊บ
ครับผมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านขอฝากกด Subscribe ที่ขวาล่างตามลูกศรด้วยนะครับ ขวาล่างของคลิปนะครับผมฝากกด Subscribe ให้ป๋านายด้วยนะครับ เพื่อที่ป๋านายจะได้มีแรงใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกท่านดูนะครับผม ฝากกด Subscribe ที่ขวาล่างด้วยนะครับ